หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะพาก็จะพาไปติ่งเขานี้นะคะ เราจะมา reaction เพลง เพลงอะไร
เพลง Given เหรอแล้วหนึ่งนะ เพลง Given-Taken เหรอ
เออ นั่นแหละ
ของวงใหม่อ่ะ
เออ วงใหม่ วง เอ็นอะไรนะ
ENHYPEN
เออ
เออ นั่นแหละ อันนี้เราก็ไม่ค่อยรู้นะ เพราะว่าเราแบบมันชื่อมันเรียกยากอะเราไม่ได้ไปแบบแบบอะไรเงี้ยเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มันอยู่แบบมันของ Big Hit อะ
เป็นเป็น Big Hit ร่วมกับ
มั้ง อืม
ค่าย ซี วาย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเออ
เออ
อันนี้ก็ไม่รู้รายละเอียดขอโทษด้วยนะคะ อืม
แล้วก็เรามาทำความรู้จักทั้งเจ็ดหนุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
อืม โอเคค่ะ
โอเค
คนแรกนะคะ พี่ฮีซึงค่ะ ได้อันดับที่ห้านะคะ แล้วก็คนที่สองค่ะ เจค่ะ ได้อันดับที่สองนะคะ แล้วก็น้องเจคค่ะ น้องเรียกน้องเลยเหรอ
ก็กูค่ะ
ได้อันดับสามนะคะ แล้วก็คนที่สี่ค่ะ ฮัน ฮันซังฮุนเออ
ซังฮุน
ได้อันดับที่หกนะคะ แล้วก็คนที่หกค่ะ ซองอู ได้อันดับที่เจ็ดนะคะ แล้วก็คน เอ้า แล้วก็จองวอนได้อันดับที่หนึ่งค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ นิกกี้ค่ะ ได้อันดับที่สี่ค่ะ อืม
ค่ะ ก็ ต่อไปเราไปฟังเพลงเขาเลยเนาะ
โอเค ไป
ฟังกันเลย
วิ
ใครอะ
จองวอนจองวอน
โอเค เฮ้ยเอาน้องเป็นแดคูล่ากันนี่ใช่ปะแต่เช็ดเลือดก่อนก็ดีนะแดคูล่าหรือแวมไพร์เอ้ยมันเหมือนกันนี่ปะ ไม่ไม่ไม่เช็ดเลือด เฮ้ยพี่ฮีซึงป่ะที่ยืนอ่ะหรือนั่งวะเฮ้ยพี่ซึงพี่ฮีซึงอยู่นี่ค่ะยืนเห็นไหม
นี่พี่ฮีซึงอยู่นี่
มันร้องน่าจะเป็นแบบนี้คือแยกออก พี่ฮีซึงเป็นน้องหลักเหรอเป็นใครไม่รู้น่าจะน้องหลักแหละถ้าน้องเปิดอ่ะ
อุ้ยน้องกูค่ะคนเดียวซอนอูซอนอุน
โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ยน้องไม่สองคนเลยนี่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ถูกแล้วคือนี่คืออยู่ได้แล้วอันนี้คือใหญ่อยู่ตรงกลางแล้วของกูค่ะสองคนนี้คือของกูค่ะ
หล่อนะ ซันฮุนเหรอสักคนอ่ะ น่าจะเป็นซันฮุน โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะใครอ่ะนิกกี้เหรอเออนิกกี้เฮ้ยพี่ฮีซึงกูทำไมหล่อจังวะ ไอ้ต้าบ้า กูชอบอ่ะ อะไรเย็นโตอ่ะหมานะอะไรเย็นคน
คนร้องค่ะหนูไม่ใช่คนไทยค่ะ
แต่พี่ฮีซึงไม่ได้ไป
หิวอ่ะกูบอกเลย
เฮ้ยไปกินยา เขาจะกำลังจะกลายร่างกันเลยอ่ะ
กูชอบทุกคนเลย น้องกู
กูเริ่มกลัวแล้วอยู่ดีดิ นี่นิกกี้ลอยเอ้ยแต่นิกกี้แบบบุบบุบอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วนะ แกคืออะไร ใครอ่ะ
แล้วคนตอบไม่ใช่
ของประเทศวะ
คนตอบไม่ได้แต่น้องกูอะน้องกูได้ไง
แล้วเก้าอี้ลอยน้องเขาจะกัดคอกันนะน้องก็เป็นแดคูล่ากูจำได้ใน teaser อะ
น้องกูชอบน้องหมีอ่ะ
ไม่รู้นะว่าแต่ก็น่าจะใช่แหละมั้งเลือดออกแล้วเหรอ
จะละลายไงตัวจะละลายไงเพราะว่าแดคูล่า
อ๋อเออว่ะเออใช่ อุ้ยโอแบคเหรอ ไม่ใช่เป็นเสือ แม่สาวเสือ
น้องกูเนี่ยคนร้องค่ะแล้วก็เป็นตารางว่ะ คือน้องกูเยอะมากค่ะวงเนี้ยสามคนค่ะมีเป็นสามคนอ่ะ
โคตรแปลกใหม่อะปกติแบบบิ๊กแล้วก็ยืนไม่พร้อมกันนะทำไมอย่างนี้ไม่พร้อมกัน
ใช่ ปกติบีทีมันไม่ไม่เอาตามฉากนะ
อืมนี่ใส่กันทั้งวงค่ะ Feel the Sun ปะวะ
เขาตรวจเกิดเกิดด้วยไงตรวจคอเป็นโควิดแหละ
เฮ้ยเตะสูงมากเมื่อกี้หน้าหงายอะกูรู้แค่นี้แหละพี่ซึงกูเป็นอะไรกับโต๊ะหายไปเลยกูว่าถือว่ากูว่า
พี่รู้ว่าพูดแล้วด้วยดิ
เฮ้ย
ก็อะไรคอนแทคอะ
หายแล้วอ่ะ น้องที่เลือดออกอ่ะ
เขามันต้องมาเต้นไงก็เลยเพื่อนต้องแบบ
เลือดต้องหยุดอ่ะโอ้โหแล้วดูน้องเจกับน้องเจกูค่ะชื่อเจกับชื่อเจด้วยนะประเด็นอีกนี่แหละ คือตาวงเขาเหรอคืออะไรคืออะไร ไม่ทำพร้อมกันดิไม่ทำ ขอร้องเถอะ วันนี้น่าจะฮันน่าจะซังฮุน เป็นตาฟังอะกูเห็นมัน เป็นไงน้องมีเขี้ยวน้องเป็นแดคูล่าเห็นไหม
อุ้ ย
คือน้องเป็นคนเดียวในทั้งวงเหรอ
จบแล้ววะดิน่าจะ
เพราะคนอื่นไม่เป็นแล้วก็คนนั้นไงที่หายละลายน่าจะเป็นด้วย
อืม
นิกกี้กูว่ากำลังจะกลายร่าง
ใช่
เอาละค่ะก็จบไปแล้วเนาะกับ
เออ
เพลงอะไรนะ Given-Taken Given-Taken มาถ้าเกิดเราเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
เออ
ก็คือเขาเหมือนแบบเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหนังได้ดูนะคะทุกคน
อืม เออหล่อมากหล่อหล่อหล่อมาก
น้องคือแบบเออคือในเนี้ยมีเมนอยู่สามคนก็คือน้องซองอูไอ้ซอนอู แล้วก็น้องเจน้องเจค่ะ
เออ
ก็คือสามคนคือดีมากทุกคน
เออ เอามึงมึงดูตอนที่เขาแข่งได้ปะ
ไม่ได้เลย <laughs> ดูไปนิดเดียวไงเครียดอ่ะซับ
อ่าเออเออ
แล้วคือแบบ เปิดด้วยพี่ซึงอุน
ที่
เอ้ยไม่พี่ฮีซึงค่ะซึงอุนไม่มี
อืม เอ้ยน้องคนคนที่เลือดไหลชื่ออะไรวะมึงมึงลองไปหาดูไหม
น้องคนที่เลือดไหลน่าจะชื่อซันฮุนมั้ง เอ้ย
นี่น้องคนนี้ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจางวอน
จ จองวอน
จองวอน เออ น้องน้องคนที่เลือดไหลอะที่ชื่อจางวอนเอ้ยจองวอนอะก็แบบ
เออที่เปิดอะ จองเออ
ก็ดีนะแบบแล้วเขาเหมือนแบบเป็นตัวเล่าเรื่องแบบกระจายอะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อืม เออ
แบบโดนแสงแดดแล้วจะละลายอะเหมือนแบบ
ใช่เพราะว่าตอนใกล้จบน้องก็เป็นคนที่ละลาย
เหมือนเขาทำแบบเกี่ยวกับคอนเซปต์แบบเป็นธีมแดคูล่าทุกคน
ใช่ใช่เพราะว่าใน teaser อะเป็นแดคูล่ากันเว้ย
แล้วก็น้อง
น้องคนไหนวะที่ที่ใช่ไหมที่มีเขี้ยวตอนจบอะเออ
น้องซังฮุนปะ ที่มีเขี้ยวซังฮุนจะมีเขี้ยวตอนจบ
อืม
แล้วก็มันมีฉากหนึ่งอะที่เจกับเจแบบโอ้โหร้องชนกันก็คือ <laughs> อยากอยู่ตรงกลางอะ
เออซีนสองซีนสอง
<laughs> อยากอยู่ตรงกลางอะ
แต่น้องคนนี้น้องคนไหนมาที่อยู่ตรงกลางจริงๆอะ
ไม่รู้ว่า
น้องเขียนคำว่าอะไรเนี่ยแหละข้างหลังไว้อะ
อืมสักอันหนึ่งอะ
อืม
คือแบบแต่ดีมากมึงเหมือนมีเชื่อทั้งวงอะที่เขาพูดอะคือมันดีมาก
จริงจริงใช่ชื่อน้องวง
อยากจะแบบให้ทุกคนไปแบบติดตามอะวงใหม่ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่
E
เอเอ็นเอ็นเออ
E ENHYPEN นะทุกคนฝากด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปะโอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะถ้าเกิดอยากให้เราทำวงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
อืม เออ ใช่
แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะกับเพลงอะไรนะ Give Given Given Taken นะคะ ทุกคนก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ
ใช่ อืม
โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าชอบก็ลืมกดไลค์
กดแชร์ได้ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย